สวัสดีครับคนอยู่กับเรา MM15 แล้วก็อยู่กับผมไม้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนทุกคนไปยิงนกด้วยหนังสติ๊กที่เราประดิษฐ์ขึ้นมานะครับทุกคน ก็ใครที่เข้ามานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์เยอะให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่เพื่อนๆช่วยกันกด Subscribe ให้ผมถึง 200 Subscribe นะครับทุกคน ต้องเงียบๆแล้ว เพราะว่าตอนนี้เรามาใกล้ๆนกแล้วนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลย กดไลค์ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามด้วยขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับ 200 subscribe ต่อไปเราก็จะไป 300 sub แล้ว คนช่วยกันกดแชร์เยอะๆด้วยนะครับทุกคน นกมันอยู่บนต้นไม้นะทุกคน โอเคครับ เราต้องเงียบๆ โอ้ทุกคน ยิงได้แล้วยิงได้แล้ว ทุกคนครับ โอ้ไม่อยากจะโม้เลยครับ ผมยิงได้แล้ว นี่ โคตรแม่นนะทุกคนดู ดูดิขาหักเลยอ่ะ เดี๋ยวเราไปทำ อะไรดีนกย่างเนาะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะไปทำนกย่างกันเลยไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคครับทุกคนครับตอนนี้ผมก็ได้ไปถอน เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาก่อไฟ เพื่อที่เราจะได้ย่างนกของเรากันเลย
ปัง
โอเคครับเดี๋ยวผมขอตัวก่อไฟก่อนนะครับ
Okay.
โอเคครับทุกคนครับ นี่นะครับตอนนี้เราก็ได้ทำการฉลับเจ้านกของเราเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะปิ้งกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่มันสุกเลยนะครับทุกคน ทุกคนครับตอนนี้นะครับเราก็ได้ย่างนกของเราสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะบอกความเป็นมากับ เจ้านกตัวนี้ให้ทุกคนได้รู้ กันนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะมากิน กันเลย นกน้อย เราไม่ได้มีน้ำจิ้มไม่ได้มีอะไรเลยนะ นกย่างก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน แฮ่ รสชาติก็เหมือนกับ ยังไงไม่รู้อธิบายไม่ถูก ก็คือมันไม่มีรสชาติเลยนะทุกคน กินกระดูกมันได้เลยนะ โคตรกรอบ โน จริงๆแล้วนกตัวเนี้ย ผมไป ล่าไว้ก่อนแล้วแหละแต่ผมเอามาจากฉากนะทุกคน <laughs> ดู เนื้อหน้าอกนะทุกคน นกย่างก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยแฮ่ ก็ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กด Subscribe กับกดติดตามมันก็อันเดียวกันนี่หว่า ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์เยอะให้ผมด้วยนะครับ ส่วนใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ
Okay.
สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว ผมก็ต้องขอตัวลาก่อนแล้วนะครับทุกคน ส่วน คลิปหน้าเราจะไปทำอะไรนั้น ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับทุกคนผมก็ต้องขอตัวลาก่อนแล้วบ๊ายบาย